ทำงานอู้อู้ยี่ยี่ ป่านนี้ยังเป็นหนี้ร้อยล้าน โอ้ เร่งมือกันหน่อยเร่งมือกันหน่อย <laughs> ทำงานให้สมกับจ้างมาหน่อย ผมเอาเงินจ้างนะ โอ้ เอา มาดูทีเก้าร้อยครับ เดี๋ยวตั้งตั้งระดับหางให้ได้ก่อน สามสองหนึ่งเปิดวิดีโอ ระบบวิดีโอทำงาน นี่หมุน ยังไม่ได้ครับพี่น้อง ต้องมีเทคนิคนิดหน่อย เพราะว่า control ปูฟอร์นี่ไม่ไม่อยู่ล็อกครับ เอา ตั้งระดับก่อน อันนี้คือทีเก้าร้อยครับ นี่ไม่ใส่งาครับไม่ใส่งาข้อเสียเบียดต้นแล้วมันจะ มันจะรอดตรงตรงช่องล้อนะครับนี่ นะพี่น้อง อันนี้คือ คนขับใหม่ ยังไม่รู้ องศาของเครื่องนี้นะครับ นี่ครับ ปกติมันต้องไปหมดเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือไม่ได้ครับ อันนี้คือมันไม่มีงาครับไม่มีงาอ่าข้างขวามือเอ้ยซ้ายมือครับ แต่ว่าอุ้มใหญ่ดีครับตัวนี้อุ้มใหญ่ แต่รอบจะช้า ครับพี่ เอออย่าบ่อย <laughs> เอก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  อ่า นี่ เทดีครับตัวนี้ เอา ตอนนี้ก็ไปต่อครับ โอ้ สุดจัดครับพี่น้องไงกุ๊บ มาเลยมาเลย <laughs> เป็นโฟร์แมนครับวันนี้ นี่นี่นี่มา ถ้าเบียดแห้งมันที่รอด โอ้ แรงจัดครับ เฮ้ อันนี้ฝันแล้วตัวนี้ อันนี้ยังไม่เต็มนะครับยังไม่เต็ม อุ้มได้สะใจดีครับ อ่าเดี๋ยวมาดูต่อกันหน่อย ต่อก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคครับ แต่ต้อง นี่ครับตัวมันชิดก็ชิดครับ อันนี้คือต้องเอารถมาเหยียบ เอารถเหยียบให้ สุดๆดินครับพี่น้องมันถึงจะดี ในปีหน้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าอ้อยห่างอยู่ครับ เอา ดูกันอีกสักหนึ่งร่องนะครับผม อีกสักรอบเนาะ เอาก่อนอื่นก็ เกือบจะจบคลิปแล้วครับพี่น้องก็สวัสดีครับ เรียกสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผม พี่พี่เพื่อนๆชาว YouTube ครับอยู่กับนายเทกุดันทุ่งไทย Channel ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับพี่น้อง เออ ได้ได้ได้ ถ้าแปลงนี่ปลูกห่างอยู่ครับ ร่องมันห่างครับพี่น้อง ร่องสามสิบสี่สิบ เอ่อร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ เอ้ย พอเดิม จัดเต็มจัดหนักครับก่อนจะโรงงานจะปิดเหียบ ครับ เค ไอ สุรินทร์ โอ้ ปิดฝาไม่สนิทก็ <laughs> โอ้ยปิดฝาบ่สนิท ตำต่อไม้หรือเปล่าครับเนี่ย รอบมันเร็วครับเว้ยรอบมันช้าเครื่องนี้ แต่ตัวรถมันเร็ว มันต้องตัดประมาณสโลสี่ถึงจะพอดี กำลังพีดีโอก็มาดี อันนี้ปิดฝาไม่สนิทครับก็จะประมาณนี้ แต่ว่าไปตัดอ้อยฟันก็น่าจะดีครับ ปิดไม่สนิท อ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามครับผมสวัสดีครับผม